สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
เย้ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแมปหอคอยค่ะทุกคน คนสังเกตดูดิ มันเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนไปเราไปเล่นกันเลยนะ
เยอะ
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะเธอ มันคือชาเหรอ เธอมาเร็วมาเล่นชากัน
ชาช็อก
มาเล่นชากัน ปุ๊บ ว้าว เอ้า
น่ากิน
อ๋อ ต้องไปอันนี้ งงหมดว่าต้องไปไหน มันเป็นสีชมพูนะทุกคน
อ๋อดูสิทุกคนมีแบบลายหัวจงหัวใจ มีไข่มงไข่มุก
ใช่ ทุกคนมันคือไข่มุกนะทุกคน
ไข่มุกไข่มุก มันว่าไปก็แอบเหมือนไอ้เบอร์รี่เหมือนกัน
ว้าย เอามาเหรออ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเราก็ตกทำไมฉันมี
ทุกคนเรากลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เราตายแล้วนะโอเคไปกันต่อ
เราไปแล้วเราไปแบบไม่สนโลกละ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ทุกคนเรากำลังเล่นโปรอยู่ดีเราก็ตกน้ำตกตกตก
อุ้ยแต่มันเหมือนจะมีอันนี้ทั้งด่านเลยปะอ๋อไม่มีไม่มี
เออเปล่า แบบเนี้ยมันจะแบบ
โอ้ย
อย่างเงี้ยทำให้
ว้า
เราต้องอัดใหม่เป็น
ว
EP 2หมออันนี้ขอนับเป็น
โอ้
EP 2เลย
คือยังไงอ่ะ เฮ้ยทุกคน
เขียว
เฮ้ย
เขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลืองเขียว
คือยังไงเหรอเฮ้ย
มาหมด
ทุกคนแค่ถึงแล้ว
เราแหลกมากเลยทุกคนเราก็ขออภัยด้วยนะที่มันจะ
แค่ถึงแล้วทุกคน
แล้วมันอาจมีภาพค้างด้วย
เข้ากันเลย เอ้า
ในคลิป
ฮะอ๋อมันจะโผล่ขึ้นมาเอ้า
ในคลิป
ฮะอ๋อมันจะโผล่ขึ้นมาอ๋อ มันจะโผล่ขึ้นมาโอ้ทุกคนเราต้องมาทำใหม่
โอ้ คนไอ
ทุกคนผ่านแล้วยูฮู
ทำไมเธอมาไวกว่าฉัน เนี่ยฉันเนี่ยกระโดดตูดโยกหมดแล้วเนี่ย
ฉันอยากลงไปใส่ลุงอ่ะเธอขอไปใส่ลุง
ฉันจะเรียงไปเลยนะคะทุกคน
ว้าวอุ้ย
เราขอไป เบอร์รี่ช็อกโกแลตนะ
อุ๊บอ๊บ
มีเบอร์รี่ช็อกโกแลต
ทองนะทุกคนเพราะว่าใส่ลุงก็ไม่ได้มีอะไรมาก ว้าว
แล้วก็ขอดูมุมมองสักที เธอคลิปเราก็คือนี้นั่นเองชิปล็อก
ไปทุกคน ลองขึ้นไปดูนะคะ
คือเรา
อุ้ยมันมีแบบด่านชั้นสอง
กดช้อนเราก็จะเป็นสีน้ำเงินเราก็จะเป็นอย่างนั้น
สวยมาก
คือเราจะไม่สามารถเห็นหน้าตัวเองได้
ไม่อยากลงไปแพนด้า
เพราะเราจะหมุนมุมมองข้างหลังก็จะไม่ยอมให้เราเห็นหน้า
นี่คน
ตัวละครของเรา
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นต่อที่ทุกคนที่ใส่ คิดว่ามันจะ work ไหม
พอแล้วนะทุกคน
มันไม่น่า work อะ
ถ้าวันนี้ก็มีแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย